Stop! Stop! You want it? Come and get it.
ครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากรู้คำตอบจากตัวอย่างที่ 2 นี้ ก่อนดูตัวอย่าง 2 ผมคิดว่าถ้าหากมีซีนนี้อีก คราวนี้เสื้อของพี่เขาจะเปียกไหม CG ในส่วนนี้จะมีการซ่อมให้ดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีครับ ในตัวอย่าง 2 เขาไม่เอาซีนเสื้อเปียกกลับมาแก้ให้เราหายหงุดหงิด โอเคครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่า Transformers Rise of the Beasts หนึ่งวันก่อนที่จะมีตัวอย่าง 2 ให้เราได้ดู Paramount ปล่อยทีเซอร์ 10 วิเท่ๆออกมาให้เราได้ชม เพื่อเป็นการเกริ่นบอกว่าตัวอย่างที่ 2 กำลังจะมาในไม่ช้า แต่ก็ไม่รู้ว่าเวลาไหนนะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ มันก็เลยทำให้พวกเรานั่งรออย่างใจจดใจจ่อครับ และจากที่คิดว่าตัวอย่างนี้จะมาในตอนดึก Rise of the Beasts มาเร็วกว่าที่เราคิดครับ
Prime. This is about the fate of all living things. Unicron is coming. You've never faced anything like this. Let them come.
ในตัวอย่าง 2 นี้ครั้งนี้เราได้รู้เลยครับ ว่าศัตรู big boss ตัวฉกาจที่แท้จริงก็คือนี่ครับยูนิครอนจอมเขมือบดวงดาว งานนี้ใหญ่แน่ครับวิ แต่ยูนิครอนมาที่โลกใบนี้มีจุดประสงค์อะไร คงไม่ใช่แค่มากินดวงดาวหรอกนะครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงยูนิครอนเราไปดูสิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้ก่อนครับ สิ่งที่น่าสนใจของตัวอย่างนี้คือการปรากฏตัวของตัวละครที่เรารู้อยู่แล้วครับ ว่าจะมาโผล่ในเรื่องนี้ แต่ในตัวอย่างแรกเราไม่ได้เห็นชัดๆ นั่นก็คือตัวละครลูกสมุนของสเคิร์ตที่ชื่อไนเบิร์ด ไนเบิร์ดคือตัวนี้ครับ ตัวที่อยู่ในซีนไล่ล่ามิราจบนถนนร่วมกับแบทเทิลแทรปซึ่งในตัวอย่างแรกเราก็เห็นว่ามี Arcee กับวิลแจ็คอยู่ในการไล่ล่าครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งแบทเทิลแทรปและไนเบิร์ดนั้นจะเป็นลูกน้องคนสนิทติดตามสเคิร์ตแบบไปไหนไปกันเลยนะครับ เพราะแทบทุกซีนที่มีสเคิร์ตเราก็จะเห็น 2 ตัวละครนี้อยู่ด้วยครับ โอเค มาทางฝั่งออโตบอทกับแม็กซิมอนบ้าง เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าเหล่าแม็กซิมอนนั้นหลบซ่อนอยู่บนโลกนี้มานานแล้ว และนานกว่าเหล่าออโตบอทซะอีก แล้วก็ดูเหมือนว่าพรามอนนั้นรู้ว่าจะต้องเกิดหายนะของเหล่าพามขึ้นในสักวัน นั่นก็คือการมาถึงของยูนิครอนครับ ที่ดูเหมือนว่ายูนิครอนนั้นจะมาตามกำจัดพวกออโตบอทรวมถึงแม็กซิมอนด้วย ตามหาและกำจัดอะไรที่ทำให้ผมคิดแบบนั้น คือตาม comic นะครับ ในอดีตต้นกำเนิดของยูนิครอนนี่ นั้นมาจากจุดกำเนิดเดียวกันกับพรามัสบรรพบุรุษของเหล่า Transformer ทั้งหลาย พูดง่ายๆก็คือเป็นพี่น้องกันมาก่อนนั่นแหละครับ และในอดีตทั้งยูนิครอนและพรามัสก็มีความแค้นกันมาอย่างยาวนาน คาดว่ายูนิครอนนอกจากต้องการเป็นศูนย์กลางจักรวาลด้วยการกลืนกินทุกสิ่งแล้ว จุดประสงค์ของเขาก็น่าจะเป็นการที่ต้องการกำจัดลูกหลานของพรามัสด้วย
How big can this guy be?
He eats planets. So, like, way bigger than a planet.
นั่นคือเรื่องราวของยูนิคอร์นเรากลับมาที่ตัวอย่างดีกว่าครับ เท่าที่เห็นในทั้งสองตัวอย่างออโตบอทไม่ได้มีจำนวนแค่ที่เห็นนะครับ เพราะในซีนที่บัมเบิลบีกระโดดออกจากเครื่องบิน เจ้าเครื่องบินขนส่งนั่นก็คือสตาร์โทสเฟียร์อีกหนึ่งออโตบอทที่คาดว่าในตัวหนังเราก็จะได้เห็นการแปลงร่างของเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์ตัวนี้ เจ้านี่นี่ตัวใหญ่บักเอกเลยนะครับ อ้อใดๆคือในซีนนี้บัมเบิลบีเท่อีกแล้ว
In the end.
พูดถึงบัมเบิลบีอีกซีนที่ถูกย้ำให้เห็นกันอีกครั้งในตัวอย่างที่ 2 ก็คือซีนที่บัมเบิลบีถูกสเคิร์ตแทงยับ ผมชักสงสัยแล้วว่าในภาคนี้บีจะตายไหม เพราะหากสังเกตในสงครามช่วงท้ายตัวอย่างที่ 1 กับ 2 เราไม่เห็นบัมเบิลบีร่วมสู้กับเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้น่าห่วงชะตากรรมของบีมาก มันก็อดคิดไม่ได้ว่าบีจะตายในภาคนี้ แถมดูเหมือนว่าพวกผู้สร้างจะเอามิราจมาปั้นแทนด้วยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมว่ายังไงซะบีก็ไม่น่าจะตายหรอกนะครับ เพราะบีนี่จุดขายของ Transformer เลยนะครับ เมื่อกี้พูดถึงซีนสู้รบกันช่วงท้ายของตัวอย่าง ในซีนนี้เราก็ได้เห็นอีกหนึ่ง character ใหม่ครับ นั่นก็คือสกอร์ปนอกไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นพรีเดคอนที่เป็นพวกเดียวกับเทอร์คอนของสเคิร์ต ดูๆไปแล้วในภาพยนตร์เรื่องนี้หุ่นยนต์เยอะมากเลยครับ คงได้ดูกันแบบอิ่มหนำสะใจกันไปเลย แถมในตัวอย่างที่ 2 นี้ในสงครามเราได้เห็น skill ของนักรบต่างๆ ยิ่งซีนที่อาซีขี่ไรนอกแล้วไปจบที่อ้อมแขนของวิลแจ็คนี่อย่างเท่เลยครับ ครับ และนั่นคือทั้งหมดที่เราได้เห็นจากตัวอย่าง 2 ส่วนเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องจะเป็นยังไง คงต้องได้ไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์ทีเดียวเลยครับ อ้อสุดท้ายนี้ผมก็ยังกังวลกลับไปที่คำถามเดิมครับ ภาคนี้บัมเบิลบีจะตายไหม แล้วคุณคิดว่ายังไงครับ ร่วมพูดคุยออกความเห็นมาได้ใต้คลิปนี้ ครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเรา สนับสนุนกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรา หรือถ้าหากจะกรุณาขึ้นไปอีก ใต้คลิปนี้มีปุ่มให้ทิปที่เขียนว่า thank you ขอบคุณอยู่ด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันตามกำลังตามสะดวกครับ และสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะครับ ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
Yeah, baby!